สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับใน channel YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะมาเล่ารายละเอียดเรื่องการใช้เงินของลิเวอร์พูลสำหรับดีลการดึงฟลอเรียน เวียร์ตซ์เข้ามานะครับ บทความนี้ผมเอามาจาก The Athletic นะครับที่เขียนโดยคริส วิเทอร์สปูนครับซึ่งเป็นนักเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเงินทองทองของสโมสรต่างๆนะครับซึ่งเขาเป็นนักเขียนประจำของทาง The Athletic ครับ และเขาก็ได้อธิบายเรื่องการใช้เงินของลิเวอร์พูลในดีลดีลนี้นะครับ และผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็จะมา ไล่อ่านให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับว่าประเด็นที่มาของดีลนี้มันเป็นอย่างไรเงินมาจากไหน ซึ่งหัวข้อที่เขาใช้คือเขาบอกว่า how can Liverpool afford Florian Wirtz นะครับ แปลเป็นไทยแบบปกติมันก็แบบประมาณว่าลิเวอร์พูลจ่ายค่าตัว Florian Wirtz ได้อย่างไร แต่ถ้าแปลกันแบบ หยาบๆแล้วกันใช้คำนี้ ลิเวอร์พูลเอาเงินจากไหนมาซื้อ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ครับ อืม นี่คือประเด็นที่ผมจะมา เล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ไปเริ่มกันดีกว่าครับว่าทางวีเทอร์สปูนเขาเขียนว่าอย่างไรบ้างนะครับ อ่าวีเทอร์สปูนเนี่ยเขาบอกว่าการเซ็นสัญญาคว้าตัว ฟลอเรียน เวียร์ตซ์นะครับ ถือเป็นการพังสถิติค่าตัว ครั้งใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เป็นการทุบสถิติเดิม เวียร์ตซ์ย้ายจากเลเวอร์คูเซ่นมาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยสัญญา ห้า ปีนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยจะจ่ายการันตีในเงินก้อนแรกก็คือจำนวน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์และเงื่อนไข ไอออปชั่นเสริมเนี่ยก็คืออีก สิบหก ล้านปอนด์ถ้าเป็นไปตามผลงานที่ได้เขียนเอาไว้ นั่นหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูล กับเวียร์ตซ์ประสบความสำเร็จแบบโอ้โหยิ่งใหญ่เลย เงินค่าตัวของเวียร์ตซ์คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์แต่ตอนนี้ตีไปก่อนก็คือ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับอีก สิบหก ล้านปอนด์ กำลังจะตามมาซึ่งก็ใน ห้า ปีนี้อยู่ที่ว่าเวียร์ตซ์จะทำตามเงื่อนไข แล้วก็ พาลิเวอร์พูลไปได้ไกลแค่ไหนเรื่องของประสบความสำเร็จนะครับ ในสถิติเดิมของลิเวอร์พูลนะครับก็คือค่าตัวของเฟอร์จิล ฟานไดค์ครับที่ลิเวอร์พูลจ่ายให้กับเซาแธมป์ตันในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่าตัวของฟานไดค์เนี่ยมันควรจะถูกทำลายด้วย ค่าตัวของดาร์วินนูนเยสนะครับแต่ทีเนี้ยในเงื่อนไขค่าตัวของดาร์วินนูนเยสเองมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยออกมาเช่นกัน นูนเยสซื้อมาจากเบนฟิก้าครับในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวเบื้องต้นนะครับ หกสิบสี่ ล้านปอนด์และ มีออปชั่นอีก ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เท่ากับว่ารวมออปชั่นต่างๆแล้วนูนเยสจะค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์แต่ทีเนี้ย ในเรื่องของโบนัสเรื่องของ add-on เนี่ยลิเวอร์พูลยังจ่ายไม่ถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ครับ ลิเวอร์พูลตอนนี้จ่ายไปอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นไม่ใช่ ยี่สิบห้า ผมพูดผิด ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์คือลิเวอร์พูลตอนนี้จ่ายให้กับเบนฟิก้าที่เป็น add-on นะครับคือ แปดจุดห้า จาก ยี่สิบเอ็ด เท่ากับว่าค่าตัวจริงๆของนูนเยสนะตอนนี้ถ้ายังไม่ได้จ่ายเต็มๆแล้วเนี่ยยังน้อยกว่าทางเฟอร์จิล ฟานไดค์ แต่ทีนี้ในเรื่องของการคว้าตัวฟลอเรนเวียร์ตซ์มามันทุบสถิติทั้งสองคนไปเรียบร้อยเลยครับคือการ พังเพดาน ค่าค่าค่าดึงตัวเข้ามาไม่ว่าจะเป็นฟานไดหรือว่านุนเยสเองเพราะระดับถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วในเบื้องต้น ถามว่าหนึ่ง ลิเวอร์พูล ตอนนี้ทำเงินได้มากกว่าที่เคยเป็นหรือเปล่านี่ไปเล่ารายละเอียดพื้นฐานก่อนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงในเรื่องของการเงิน การมาของฟลอเรียน เวียร์ตซ์นะครับด้วยเป็นสถิติของสโมสรเนี่ย เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังทำรายได้สูงเป็นประวัติการณ์เลยครับพวกเขามีรายได้ทะลุหกร้อยล้านปอนด์เป็นครั้งแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งเป็นปีที่พวกเขาเนี่ย ต้องลงเล่นในยูโรปาลีกและจบอันดับสามในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ และในฤดูกาลที่ผ่านมาครับโดยการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งแล้วก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สมัยที่สองหรือเป็นลีกสูงสุดอังกฤษสมัยที่ยี่สิบเนี่ย ก็เป็นการทำให้ลิเวอร์พูลได้รายได้ต่อเนื่องนะครับรวมถึงการ มีรายได้จาก อัฒจันทร์ที่เปิดใหม่ฝั่งแอนฟิลด์โรดที่ใช้งานแบบเต็มๆเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลและรวมแล้วเนี่ยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า จะมีรายได้ทะลุรวมเจ็ดร้อยล้านปอนด์นะครับ ซึ่ง ตัวเลขระดับนี้เนี่ย มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่เคยทำได้มาก่อนนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อมาสถิติในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ที่ทาง The Athletic เขาได้คำนวณและได้ประเมินว่าแนวโน้มที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลเนี่ยประเมินว่าพวกเขาเนี่ยจะทำรายได้ จากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์อันนี้เฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ต่อให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถจะป้องกันแชมป์ได้ในฤดูกาลหน้าก็ตามพวกเขาก็ยังได้รับประโยชน์จากรายได้รวมที่ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้เพิ่มขึ้นมา ในเรื่องของสัญญาลิขสิทธิ์ของการถ่ายทอดสดก็จะเริ่มใหม่ในฤดูกาลนี้ ซึ่งพรีเมียร์ลีกคาดว่าจะทำรายได้ในส่วนนี้เนี่ยถึง เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านพันล้านล้านปอนด์นะครับประมาณนี้ อันนี้คือที่พรีเมียร์ลีกคาดว่าจะทำรายได้นะซึ่งมันเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสัญญารอบเก่าที่ทำไว้สามปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า เท่ากับว่าเมื่อพรีเมียร์ลีกรายได้มากเพิ่มมากขึ้นสโมสรต่างๆก็จะได้รายได้เพิ่มมากขึ้นเช่นกันจากการขายลิขสิทธิ์ทางถ่ายทอดสดนะครับ ทีนี้การเติบโตทางพาณิชย์ของลิเวอร์พูลครับก็อยู่ในจุดที่ดีที่เดินหน้ามาอย่างต่อเนื่องเลยครับ เดือนสิงหาคมนี้จะเป็นการเริ่มต้นกับทาง Adidas รอบที่สามในเรื่องของการผลิตชุดแข่งใหม่นะครับข้อตกลงนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลงานแล้วก็ เรื่องของการขายเสื้อของสโมสรทั่วโลก ซึ่ง จากเดิมที่รับกับ Nike เท่านี้ ในส่วนของที่จะรับกับ Adidas เนี่ยมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่ง ตามที่ The Athletic เขารายงาน รายได้ที่รับกับ Nike จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ราวหกสิบล้านปอนด์ต่อซีซั่นนะครับถึงแม้ว่า เงิน basic ตอนแรกเนี่ยก็คือสามสิบล้านปอนด์แต่เมื่อรวมทุกอย่างแล้วการขายเสื้อผลงานของทีมดีรวมๆแล้วลิเวอร์พูลรับจาก Nike ปีละหกสิบล้านปอนด์ฉะนั้นแล้วการมา ของ Adidas มันจะเพิ่มตัวเลขนี้มากขึ้นแน่นอนจะไม่ลดลง ต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายของสโมสรล่ะเป็นอย่างไรครับ รายได้ที่มันมากขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับแล้วก็แต่มันจะไม่มีประโยชน์เลยครับหาก การใช้จ่ายของ สโมสรเนี่ยมันมันสูงเอามากๆลิเวอร์พูลเนี่ยขาดทุนก่อนหักภาษีเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นผลประกอบการเงินที่แย่ที่สุดตั้งแต่ในยุคของ Fenway Sports Group หรือ เอฟ เอส จี เข้ามาครับ และทีเนี้ยถามว่า ค่าใช้จ่ายเนี่ยมัน มันกินทุกอย่างในรายได้ของพวกเขาหรือไม่ คำตอบคือมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ซะทีเดียวครับ การขาดทุนครั้งใหญ่ครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดปกติครับสำหรับสโมสรที่เกือบตลอด สิบห้า ปีภายใต้ภายใต้การบริหารของ เอฟ เอส จี ที่มีผลประกอบการที่มันเท่าทุนมาตลอดแต่ที่จริงแล้วเนี่ยพวกเขาน่าทำได้ดีกว่านั้นเลยด้วยซ้ำ รายละเอียดที่ทาง Bookkeeper ของ The Athletic เขาได้รายงานไว้เมื่อเดือนมีนาคมนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจะกลับมามีกำไรในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า หรือฤดูกาลที่แล้วนี่แหละครับซึ่งเป็นกำไรที่ดีเอามากๆด้วยแม้ว่าค่าเหนื่อยโดยรวมของสโมสรเนี่ยจะขยับขึ้นไปแตะระดับ สี่ร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันจะการันตีเลยครับว่า มันจะเป็นแบบนั้น แต่มันก็มีความเป็นไปได้เมื่อการจ่ายโบนัสของการคว้าแชมป์ลีกเนี่ย คาดว่าลิเวอร์พูลยังคงสามารถเซฟกำไรได้อีก สามสิบ ล้านปอนด์คือจะสรุปคร่าวๆจากคำพูดนี้ก็คือ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีแต่ระดับค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายค่าจ้างนักเตะเนี่ยก็คือ สี่ร้อย ล้านปอนด์แต่มันก็จะมีโบนัสเรื่องของเฮ้ย เรื่องของการคว้าแชมป์ลีกว่าเอ้ยแต่ละคนเนี่ยมันมีเงื่อนไขในการคว้าแชมป์ลีกแล้วเราก็จะได้เงินมากขึ้นลิเวอร์พูลก็จะเอาไอ้เงินส่วนนั้นมารวมในเรื่องของเอ่อการจ่ายรายได้นักเตะ สโมสรเป็น ผู้จ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะครับดังที่เห็นได้เห็นค่าเหนื่อยภาพรวมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาเนี่ยน้อยกว่าเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับและทาง The Athletic ก็บอกว่าวีสเนี่ยจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเป็น ตัวเลขที่ไม่ได้รวมกับโบนัสใดๆเลยนะครับที่ทางวีสจะได้รับ ในมุมมองของฝั่งลิเวอร์พูลครับเมื่อรวมค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับ ค่านายหน้าค่าเงินค่าจ้างรายสัปดาห์สรุปแล้ววีส จะ ได้รับจากลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ที่อย่างน้อย สิบสอง ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ เท่ากับว่าลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายทุกอย่างให้กับทางวีสอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ย สิบสอง ล้านปอนด์ต่อปี ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็มีระดับนักเตะระดับโลก บางคนนะครับที่พวกเขาเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยให้ตามความเหมาะสมต่อสถานะที่นักเตะเหล่านั้นเนี่ยอยู่กับสโมสร แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการอำลาทีมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับ ซึ่งเทรนต์เองก็ เป็นคนที่สโมสรต้องจ่าย ค่าค่าเหนื่อยหรือค่าอะไรทุกอย่างเนี่ยให้กับตัวเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ล้านปอนด์ต่อปีเช่นกันเท่ากับว่าเหมือนหักลบกลบกันได้ครับในเรื่องของการไปของ เอ่อเทรนต์แล้วก็การเข้ามาของ วี เอส วี เอส เข้ามาก็ ไม่ได้กระทบอะไรมากเพราะว่าไอ้เงินส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่เคยจ่ายให้เทรนต์มาก่อนแล้ว ถามว่าดีลนี้เนี่ยผิดแปลกไปจาก เรื่องเดิมๆของลิเวอร์พูลที่ผ่านมาหรือไม่ครับ หนึ่งในเหตุผลในการเซ็นสัญญากับเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็อาริซงเบเกอร์นะครับมักถูกเป็นตัวอย่างครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้ มีความงกในเรื่องของการจ่ายค่าตัวนักเตะก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ย ค่อนข้าง จะเป็นแบบนักเตะที่ได้รับการยกเว้นเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการ มากๆเลยทีเดียวในการดึงฟานไดค์กับอาริซงเข้ามา ช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับต้นทุนในการสร้างทีมของลิเวอร์พูลแล้วก็เรื่องของค่าตัวค่า เอเจนต์อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ มากที่สุดครับเป็นทีมที่จ่ายระดับเนี้ยมากที่สุดอันดับเจ็ดของโลกตามหลังเชลซี หนึ่งจุดสี่ พันล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านปอนด์แมนยูไนเต็ด เก้าร้อยสี่สิบสามจุดเก้า ล้านปอนด์และอาร์เซนอล แปดร้อยแปดสิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันครับค่าตัดจำหน่ายประจำปีในบัญชีของสโมสรก็ต่ำกว่าคู่แข่งในประเทศ หลายที่เลยครับค่าตัดจำหน่ายของลิเวอร์พูลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับเมื่อปีก่อน ต่ำกว่าสเปอร์อยู่ ยี่สิบ ล้านปอนด์และน้อยกว่าเชลซี เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ และในซัมเมอร์ปีที่แล้วที่มันค่อนข้างจะเงียบเหงาเนี่ยค่าตัดจำหน่ายก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะครับ ทีนี้มีการสมมุติว่าการเซ็นสัญญาของพวกเขาเสร็จสิ้นในวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเปิดตัวอีกครั้งค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ของ ฟลอเรน เวียร์ตซ์ บวกกับค่าเอเจนต์อะไรต่างๆคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเพิ่มค่าตัดจำหน่ายของลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก อีก ยี่สิบจุดเก้า ล้านปอนด์ โดยจะมีค่าใช้จ่ายตามมาอีกครับเป็นตัวเลข ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านปอนด์จนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า สองพันสามสิบ เลยครับ เท่ากับว่าตั้งแต่ปี ฤดูกาลซีซั่น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบเก้า สามสิบ จะมีค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านปอนด์นะครับ และในช่วง ปี สองพันสามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด เนี่ย มันจะเหลืออยู่ที่ต่อปี หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์ เนื่องจากเป็นวันที่ปิดบัญชีของสโมสรก็คือตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม และเมื่อรวมกับการเซ็นสัญญาเจเรมี่ฟริมปงแล้วลิเวอร์พูลก็จะ มีค่าตัดจำหน่ายเพิ่มอีกเป็น ยี่สิบแปด ล้านปอนด์ต่อฤดูกาล แต่ก็จะยังตามหลัง ทีมอย่างเชลซี แมนยูอาร์เซนอลอะไรพวกนี้ หมดเลยนะครับในเอาง่ายๆคือในเรื่องของ Big Six อ่ะลิเวอร์พูลยังมีค่าตัดจำหน่ายที่น้อยกว่าทีมอื่น แต่มีทีมเดียวที่ลิเวอร์พูล มากกว่านั่นคือท็อตแนมฮอสเปอร์ ถามว่าสโมสรไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกฎ พี เอส อาร์ เลยหรือไม่ ทาง The Athletic บอกว่าไม่มีเลยครับ พวกเขาเองได้อธิบายไปเมื่อไม่นานมานี้ครับว่าลิเวอร์พูลสามารถขาดทุน ฤดูกาลที่ผ่านมาได้ถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์โดยที่ไม่ผิดกฎพรีเมียร์ลีกใดๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าตัดจำหน่าย การเซ็นสัญญากับเวียร์ตซ์จะเพิ่มค่าใช้จ่ายประจำปีอีกประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์แต่สโมสรก็มี พื้นที่มากพอที่จะรับมือตัวเลขนี้ได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการย้ายออก ในซัมเมอร์นี้นะครับในเรื่องของผู้เล่น ไม่จำเป็นต้องทำเพื่อปฏิบัติตามกฎ พี เอส อาร์ นะครับ พี เอส อาร์ ก็คือกฎกำไรและความยั่งยืนลิเวอร์พูลเนี่ยเอาจริงๆตามที่ The Athletic เขาบอกก็คือ ต่อลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีความจำเป็นว่าเฮ้ยต้องขายแล้วก็ดึงนักเตะเข้ามาเพื่อให้มันสอดคล้องกับกฎ พี เอส อาร์ ลิเวอร์พูลไม่ได้จำเป็นต้องทำแบบนั้น ผลกำไรในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เลยครับและรายได้ที่เพิ่มขึ้นจะเป็นตัวการันตีว่าจะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องนั้นครับและจะช่วยสร้างความสมดุลทั้งในเรื่องของสภาพทีมและก็ในเรื่องของการบัญชี เอฟ เอส จี พยายามที่จะบริหารลิเวอร์พูลอย่าง ยั่งยืนมาตลอดครับและในขณะเดียวกันพวกเขาสามารถใช้จ่ายเงินก้อนโตในซัมเมอร์ได้โดยไม่ต้องกลัวล้มละลายหรือทำผิดกฎครับและยอมขาดทุนก้อนใหญ่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ได้เลยครับหากพวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องทำแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะทำไปเพื่อความสนุกสนุกครับ การปล่อยผู้เล่นค่าตัวสูงซึ่งถ้าจะเป็นดาร์วินนูนเยสอะไรก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรแต่อย่างใด คือเอาง่ายว่าพวกเขาไม่ได้ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายแล้วซื้อมาปุ๊บแต่เขาก็มีความจำเป็นไม่ใช่ความจำเป็นมีทางเลือกในการปล่อยนักเตะเหมือนกันซึ่งรายของดาร์วินนูนเยสเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปล่อยตัวออกไปเช่นกัน ในเรื่องของเงินสดครับลิเวอร์พูลมีเพียงพอหรือเปล่าครับ ความกังวลเรื่องของเงินสดเนี่ยแตกต่างจากเรื่อง พี เอส อาร์ นะครับแต่ลิเวอร์พูลก็แทบจะไม่มีความกังวลในเรื่องนี้เลยครับ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับไม่ว่า เอฟ เอส จี จะไม่ได้เต็มใจที่จะกู้ยืมเงินเข้ามาครับซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยเองเป็นสิ่งที่ เอฟ เอส จี เนี่ยชอบที่จะทำเพื่อใช้เพื่อการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานมากกว่าการใช้จ่ายในเรื่องของการดำเนินงาน เอฟ เอส จี เนี่ยได้รีไฟแนนซ์วงเงินสินเชื่อหมุนเวียนเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วครับโดยเพิ่มวงเงินจาก สองร้อย ล้านปอนด์เป็น สามร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ตอนวันสิ้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับและพวกเขาก็เพิ่งจะเบิกการใช้วงเงินเดิม สองร้อย ล้านปอนด์ไปเพียง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์เท่านั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยยังมีเงินส่วนนี้เหลือให้ใช้อีกจำนวนมากครับหากมีความจำเป็น ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องไปกู้ยืมเงินเพิ่มเลยครับกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน อยู่ในตัวเลขสีเขียวนะครับก็คือ แปดสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แม้จะไม่มีรายได้จากแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในฤดูกาลนั้นขณะที่เงินสด ที่ใช้จ่ายในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ลดลงครับจากการที่ปรับปรุงสแตนฝั่งแอนฟิลด์โรดเนี่ยเสร็จสิ้นกันไปแล้ว นอกจากนี้นะครับการใช้จ่ายในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยครับที่ผ่านมาแล้วมันก็สร้างความกระตือรือร้นที่จะจ่ายค่าตัว ล่วงหน้ามากขึ้นหากที่จะทำได้ หมายความว่าอะไรหมายความว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนี้ค้างชำระค่าตัวคู่น้อยกว่าคู่แข่งเยอะมากเลยครับตอนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเป็นหนี้สุทธิ หกสิบเก้าจุดเก้า ล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นจำนวนที่คาดว่าจะลดลงอีกในปีถัดมา ตัวเลขก่อนหน้านี้ต่ำกว่าสโมสรพรีเมียร์ลีกอีกเจ็ดทีมครับในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลยังห่างไกลตัวเลขที่แมนยูเนี่ยเป็นหนี้จนถึงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ถึง สามร้อยแปดจุดเก้า ล้านปอนด์ สรุปนะครับที่ทางวิเทอร์สปูนเขาได้บอกไว้เนี่ยเขาบอกว่าการเซ็นสัญญากับเวียร์ตซ์ถือเป็นการดำเนินการครั้งใหญ่สำคัญของลิเวอร์พูลครับเมื่อรวมค่าตัวเรื่องของเอเจนต์เรื่องของเงินค่าเหนื่อยพื้นฐานตลอด ห้า ปีที่เวียร์ตซ์อยู่กับลิเวอร์พูลนะครับทำให้ต้นทุนรวมทั้งหมดของลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเพื่อเซ็นสัญญาค่าจ้างของเวียร์ตซ์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดห้า ล้านปอนด์ อันนี้ ถ้ารวมโบนัสอะไรต่างๆ การประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลไปแล้วเนี่ยตัวเลขนี้อาจจะทะยานไปถึงหลัก สองร้อย ล้านปอนด์ได้เลยนะครับ ซึ่งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลผู้บริหารตัวนักเตะหรือว่าสโมสรเองอาร์เน่อ สล็อตก็อยากให้ไปถึงจุดนั้นครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้า ต้องจ่ายให้กับเวียร์ตซ์ในระดับ สองร้อย ล้านปอนด์ตลอดระยะสัญญา ห้า ปีเนี่ยถ้าว่าลิเวอร์พูลเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะครับกับเงื่อนไขที่ทำเอาไว้กับเออเลเวอร์คูเซ่นหรือว่าทำไว้กับส่วนตัวนักเตะ นั่นคือเงินจำนวนมหาศาลครับแต่ลิเวอร์พูลก็เป็นสโมสรที่มั่นคงครับการเป็นการที่มี เอฟ เอส จี เป็นเจ้าของเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของแฟนบอลทุกคนครับ แต่นั่นก็เป็นเพราะ ความประหยัดของพวกเขาเองนี่แหละครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถ ทำดีลใหญ่ขนาดนี้ได้เมื่อถึงเวลาที่จำเป็น อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดครับอาจจะมีพูด เอ่อติดขัดนิดนึงครับเพราะพอดีมันก็เป็นภาษาที่เขาเขียนมาแล้วผมก็มาแปลแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับ สรุปแล้วเนี่ย ในตอนท้ายแล้วกัน ค่าเหนื่อยเวียร์ตซ์รายสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ราว สองแสน ปอนด์นะครับต่อสัปดาห์อันนี้ไม่รวมโบนัสไม่รวมอะไรต่างๆ เบื้องต้นก็อยู่ที่ราว สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ค่าใช้จ่ายกับตัวเวียร์ตซ์ตลอดทั้งปี ไม่น้อยกว่า สิบสอง ล้านปอนด์ครับแต่ตัวเลขนี้มันก็หักกลบกับทางที่ปล่อยกับเทรนต์อาร์โนไปให้กับมาดริด อาร์โนก็รับกับลิเวอร์พูลอยู่ที่ราวเนี่ยครับสิบสอง ล้านปอนด์ ตลอดอายุสัญญา เบื้องต้น รวมค่าตัวรวมค่าเหนื่อยรวมค่าเอเจนต์อะไรต่างๆแล้วลิเวอร์พูลใช้เงินกับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ และมันจะไปมากกว่านี้อีกในระดับแตะหลัก สองร้อย ล้านปอนด์หากผลงานของเวียร์ตซ์กับลิเวอร์พูล เป็นมาในทิศทางที่ดีประสบความสำเร็จนักเตะเอง มีผลงานที่ดีพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ ได้รางวัลต่างๆอะไรตัวเลขนี้มันคุ้มค่ามากและหลายคนก็พร้อมที่จะเห็นว่าลิเวอร์พูลจ่ายเงินสองร้อยล้านปอนด์ให้กับเวียร์ตซ์คนเดียวเพราะว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลาที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์อยู่กับสโมสรในเวลา ห้า ปีนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับโอ้โหนี่ ค่อนข้างจะ เอาล้าเลยทีเดียวในการพูดครั้งนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ